สวัสดีค่ะ รถคันใหม่มาแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะยี่ห้อ ฟอร์ด สมาร์ทแคป ปี สองพันสี่ ค่ะ คันนี้เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ เครื่องดี เกียร์ดีนะคะ ช่วงล่างดี แคสซีสวย แอร์ช่ำๆเลยนะคะ สีสันรอบคันก็ยังสวยงามนะคะ เจ้าของให้เปอร์เซ็นต์ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ได้คอกเตี้ยไปด้วยนะคะ คันนี้ อันนี้เป็นสีสันรอบคันนะคะ อันนี้เป็นภาพห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องสวยๆนะคะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ รถสวยมากๆนะคะ คันนี้พร้อมใช้งาน ล้อยางยังดีทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้เป็นล้อกระทะนะคะ ภายในก็ยังสวยสะอาดนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ ซื้อไปเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ไว้ใช้งานขนของขายของนะคะ ได้สบายเลยนะคะ คันนี้ เอกสารเอกสารโอนลอยนะคะ เป็นเอกสารพร้อมโอนนะคะ คันนี้รถอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองโทรสอบถามเจ้าของก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม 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 แปด สาม สาม เก้า เจ็ด นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ